สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Beerr to Share ช่องที่จะมาแชร์เคล็ดลับความรู้เกี่ยวกับการงานรวมถึงการพัฒนาตัวเองนะคะ และวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงหัวข้อฉันจะทำอะไรดี หลายคอมเมนต์มากเลยนะคะ เข้ามาปรึกษาเนาะบางคนก็มีไอเดียมาแล้ว หรือบางคนก็อยากจะทำอะไรสักอย่างแต่ไม่รู้จะทำอะไรดี วันนี้นะคะ จะมาชวนทุกคนทำ list กันว่าฉันควรจะทำอะไรดี โดยเบียร์ได้ออกแบบ pattern สำหรับใครก็แล้วแต่ที่ยังไม่รู้ว่าจะเขียนยังไงทำเป็นชีตมาให้ทุกคนเพื่อที่จะได้ list หัวข้อไอเดียสิ่งที่ชอบสิ่งที่ถนัดนะคะ รวมถึงเดี๋ยวจะพาทำไปพร้อมๆกันเลยเนาะเพื่อที่ทุกคนเนี่ยได้รู้ว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีนะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ทุกคนจะจุดประกายไอเดียบางอย่าง หรือได้ไอเดียอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะทำธุรกิจหรือให้บริการอะไรก็แล้วแต่ให้กับ audience ของเรานะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปเริ่มทำขออนุญาตฝากคอร์สสอนสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะ เป็นคอร์สที่เราตั้งใจทำขึ้นเพื่อตอบแทนผู้ติดตามทุกคนนะคะ โดยค่าเรียนทุกคนสามารถจ่ายได้ตามใจต้องการเลยนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ 1 บาทเป็นต้นไปก็สามารถเรียนกับเบียร์ได้แล้วนะคะ ซึ่งการเรียนเนาะเราจะเรียนในกลุ่มปิด Facebook นะคะ สามารถเรียนได้ตลอดชีวิต รวมถึงสามารถพูดคุยสอบถามในกลุ่มหรือว่า Inbox มาถามเบียร์ได้ในกรณีที่อาจจะติดขัดตรงไหนหรือไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ซึ่งเนื้อหาในคอร์สเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย 6 section ใหญ่ ๆ นะคะ ก็คือต้องรู้ก่อนนะคะว่าเราเป็นใครเนาะแล้วเราจะทำอะไรนะคะ ก็เริ่มวางแผนก็สร้างมันขึ้นมา เข้าไปเจาะลึกในโซเชียลมีเดียกันว่ามีอะไรบ้างรวมถึงจะสอนยิง ad ด้วยนะคะ ที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยเราสามารถสร้างรายได้ได้อย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็บทสรุปของการที่เราเนี่ยไม่หยุดเดิน มันจะทำให้เราไปถึงจุดไหนแล้วก็ไปไกลได้แค่ไหนนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถทักไปที่ Facebook Fanpage Beerr to Share นะคะ แล้วก็ Inbox มาได้เลยเนาะ มาค่ะทุกคนอันดับแรกเนาะก็ไปกดดาวน์โหลดชีตที่เราทำไว้ก่อนนะคะที่ description เนาะเราจะทิ้งลิงก์ไว้นะคะ จากนั้นกดดาวน์โหลดมาแล้วก็ใครสะดวกปริ้นก็ปริ้นนะคะ หรือถ้าใครไม่สะดวกปริ้นเนี่ยก็เอาเข้ามาทำใน iPad เหมือนเราก็ได้นะคะ เราก็เอาไฟล์เข้ามาทำใน Good Note เนาะเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ หน้าแรกเนาะมันก็จะเป็นปกว่าฉันควรเริ่มทำอะไร ถัดมานะคะ ก็จะเป็น agenda เนาะเดี๋ยวเราจะบอกว่าเราจะทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมา list ว่าเราชอบอะไร แล้วก็เราเก่งอะไร แล้วเราเนี่ยมีไอเดียอะไร แล้วก็ทำไมบริการนี้สินค้าเนี่ยทำไมคนจะต้องซื้อกับเราทำไมต้องเป็นเรานะคะ แล้วก็สุดท้ายก็บทสรุปว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่เราจะทำเรามาเริ่มอันแรกเลยนะคะ เราชอบอะไร อันนี้คือให้ทุกคน list มาเลยนะคะ ยังไม่ต้องไปคิดถึงธุรกิจอะไรมากมาย คิดไว้ก่อนว่าเราชอบอะไรเนาะแล้วก็เราเก่งอะไรนะคะ ก็คือ list ให้ได้มากที่สุดเนาะอ่ะอย่างเช่น เดี๋ยวเราจะมา list ว่าเออเราชอบทำคอนเทนต์
ทำคอนเทนต์ ชอบเที่ยวนะคะ ชอบกิน
หรือใครจะบอกว่านอนก็ได้นะคะเดี๋ยวเรา
ชอบนอน ชอบวาดรูป ชอบดูหนัง ชอบฟังเพลง ชอบเล่าเรื่อง ชอบอ่านหนังสือ ชอบทำอาหาร ชอบชงกาแฟ
อะไรแบบนี้ก็ได้เนาะ คือได้หมดปีนเขา ปั่นจักรยาน ทำอะไรอะเล่นสกี หรือว่าชอบเป็นว่ายน้ำอะไรเงี้ย เขียนได้หมดเลยนะคะทุกคน คือเขียนไปจนกว่าที่ คือให้เวลาชั่วโมงหนึ่งอะเขียนไปเลยว่าเราชอบอะไรนะคะ แล้วก็ถัดมาเนาะ เราจะมาดูว่าเราเก่งอะไรนะคะ อันนี้สิ่งที่เราเก่งนะคะ ก็คือเราเก่งทำคอนเทนต์ จริงๆอาจจะเอามาจากสิ่งที่เราชอบก็ได้นะคะ วงมาเลยสัก 3 อันเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวเราคิดอีกว่า เอ๊ะ เราจะต้องเก่งอะไรสักอย่างสิ
เก่งทำคอนเทนต์ เก่งนอนนะคะ เก่งอะไรกะ เก่งเล่าเรื่อง เก่งออกแบบ
อาจจะไม่ต้องซ้ำกับอันที่ชอบก็ได้ หรือเป็นอันเดียวกันก็ได้นะคะ ไม่ผิด แล้วก็เก่งขับรถอะเก่งชงกาแฟ เราเคยเป็นบาริสต้ามาก่อนนะคะ เก่งชงกาแฟ เก่งวางแผนประมาณนี้เนาะ แต่ว่าทุกคนเนี่ยให้เวลาชั่วโมงหนึ่งนะคะ แล้วไป list มาให้ได้เยอะที่สุดเนาะ แต่อันนี้เดี๋ยวเรา list เป็นคร่าวๆนะคะ จากนั้นเนาะพอเราได้สิ่งที่ชอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเลือก 3 อันกันว่าเราชอบอะไรอะอย่างอันที่เราชอบเนาะชอบคอนเทนต์ ชอบดูหนัง ชอบเล่าเรื่อง ชอบอ่านหนังสืออันนี้เราเลือกนะคะ แล้วก็เราเก่งอะไร เก่งทำคอนเทนต์ เก่งเล่าเรื่อง เก่งออกแบบ ทุกคนอาจจะแบบไม่เหมือนกันเนาะ ก็คือวงมาได้เลยนะคะเราก็จะวงมาประมาณ 3 อันหรือว่า 4 อันเนาะ แต่เดี๋ยวเรารวบตึงเลยนะว่าเราชอบอะไร 3 อันนะคะทำคอนเทนต์ อ่านหนังสือ อันนี้เหมือนกันเราเก่งอะไร เราเก่งทำคอนเทนต์ เก่งออกแบบ แล้วก็เก่งเล่าเรื่อง เนี่ยเราจะได้ 3 อันแล้วนะคะ ทีนี้พอเราได้สิ่งที่เราชอบเราเก่งอะไรปุ๊บ สไลด์ถัดมาก็คือไอเดียธุรกิจของเรานะคะ เราเขียนออกมาเลย สิ่งที่แบบอาจจะ relate กับสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราเก่งก็ได้ เพราะว่าถ้าเราไม่เก่งถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่สามารถทำธุรกิจอันนี้ได้เนาะ อย่างบางคนเก่งออกแบบ pattern อะไรเงี้ยอาจจะไปทำเสื้อผ้าอะไรแบบนี้เนาะ อย่างของเรานะคะ เราจะทำอะไรเนาะ เราจะทำช่อง YouTube อันหนึ่งนะคะ ช่อง YouTube อันนี้เป็นไอเดียแรกของเราเนาะ แล้วก็ไอเดียที่2ก็คือสร้างคอร์สออนไลน์ หรือว่าสอนหนังสือนะคะ สอนหนังสือ อันที่ 3 ก็คือทำเอเจนซี่เพราะว่าเรามี skill ทางด้านทำวางแผนคอนเทนต์ทางด้านทำภาพอะไรแบบนี้เนาะ มันก็อาจจะ relate ไปทำเอเจนซี่ได้นะคะ ทีนี้ถัดมานะคะก็คือทั้ง 3 ไอเดียเนี่ยทำให้ใครดูนะคะ บางคนอาจจะเขียนเป็นแต่ละไอเดียเลยก็ได้เนาะ แต่อันนี้คือเรามีไอเดียแล้วเนาะ เราก็เลยเขียนไป จริงๆแล้วทุกคนควรจะเขียนแต่ละไอเดียเนาะว่าเออทำช่อง YouTube ทำให้ใคร เราก็อาจจะเป็นแบบทำให้วัยทำงานนะคะ วัยทำงาน คือตอนนี้เรายังไม่รู้ว่า เอ๊ะ audience ของเราจริง ๆ คือใครนะคะ คือพอเราทำไปสักพักเนี่ย มันจะมี Data ออกมาให้เราเห็นเลยว่าใครมาดูคอนเทนต์เรา เราอาจจะดึงไปจุดนั้นก็ได้ แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันก็ค่อนข้างตรงกับสิ่งที่เราคิดอยู่แล้วนะคะ อันนี้แบบเขียนไปเลยว่าเราจะทำให้ใครนะคะ เราก็จะเป็นแบบวัยทำงานหรือว่าวัยเพิ่งเรียนจบ วัยเรียนจบ เขาเรียกอะไร freshie ป่ะ หรือว่า first jobber อะไรแบบนี้เนาะ ทีนี้ต้องเตรียมอะไรแน่นอนคอนเทนต์
คอนเทนต์ กล้อง ไมค์ แล้วก็เปิดช่องนะคะ
แล้วก็ธุรกิจที่คล้ายกัน ธุรกิจที่คล้ายกันของเราอะไอเดียแรกเนาะช่อง YouTube เราก็อาจจะเป็นช่อง A ช่อง A ช่อง B หมายถึงว่าอาจจะเขียนชื่อช่องที่เราติดตามอยู่ หรือว่าเราจะทำคอนเทนต์คล้ายๆเขานะคะ แล้วก็เราเห็นเขาเป็นแบบฮีโร่อะไรแบบนี้เนาะ คือคล้ายๆกับเป็นธุรกิจที่คล้ายกัน หรืออาจจะเป็นคู่แข่งของเราเลยก็ได้นะคะ แต่เราคิดว่าเราไม่สามารถเลียนแบบใครได้100%อยู่แล้วนะคะ อย่างเช่น ถ้าใครรู้จัก MrBeast เนาะ ก็จะเห็นว่าหลายๆครีเอเตอร์หลายคนเนี่ยก็จะชอบทำคอนเทนต์เหมือนเขา แต่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็ต้องรู้แน่นอนว่าเออไม่ใช่เขานะคะอ่ะทีนี้ไอเดียที่ 1 เสร็จแล้ว ไอเดียที่ 2ทำให้ใคร ของเราก็วัยทำงานเหมือนเดิม จะไม่ต่างกันมากนะคะ วัยทำงานแล้วก็วัยเรียน เพื่ออะไร เพราะว่าวัยเรียนเนาะก็ยังเรียนหนังสืออยู่ แล้วก็ตอนนี้การเรียนมันเปิดกว้างมาก ทุกคนสามารถเรียนได้ใน YouTube นะคะ โดยที่ไม่ต้องไปลงคอร์สเรียนอะไรมากมายเนาะต้องเตรียมอะไรก็ต้องเตรียมเนื้อหา
เตรียมเนื้อหานะคะ เนื้อหาหลักสูตรเนาะ หลักสูตร แล้วก็นี่แหละกล้องไมค์อะไรแบบนี้แหละ เพื่อที่จะเอามาอัด
หลักสูตรออนไลน์ หรือแม้กระทั่งเอามาทำซูมเองนะคะ ก็คืออาจจะเป็นแบบ consult ตัวต่อตัวเนาะคู่แข่งที่คล้ายกันก็แน่นอนว่าคุณ A คุณ B เหมือนเดิมเนาะอาจจะแบบเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่เขาทำคอร์สออนไลน์นะคะ อันนี้เราจริงๆเราก็มีอยู่ในใจแต่ว่าเราขออนุญาตไม่เขียนออกไปนะคะถัดมาเอเจนซี่ทำให้ใครก็ของเรานะคะ เราจะโฟกัสที่ SME หรือว่าธุรกิจขนาดเล็กนะคะ ธุรกิจขนาดเล็ก ต้องเตรียมอะไรก็แน่นอนว่าต้องเตรียมพวก portfolio นะคะ เพื่อที่จะเอาไปยื่นให้ลูกค้าอะไรอย่างนี้เนาะเรซูเม่หรือว่าเป็น Proposal หรือว่าเป็น Company Profile ของเราเนาะธุรกิจก็ธุรกิจ A Agency A Agency B อะไรแบบนี้นะคะ ที่เป็นธุรกิจที่คล้ายคลึงกับเรา หรืออาจจะเป็นคู่แข่งของเราเลยก็ได้เนาะถัดมาทำไมต้องเป็นเราช่อง YouTube ใช่ไหมไอเดียที่ 1 YouTube เขียนไว้ก่อนเผื่อลืม
YouTube สอนหนังสือ เอเจนซี่ ทำไมต้องเป็นเรา
อันนี้เราก็อาจจะคิดถึงว่า เอ๊ะทำไมลูกค้าถึงขาดเราไม่ได้นะคะ อย่าไปคิดว่า เฮ้ย คนมันทำเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย แบบ ทำแบบทำไมเขาจะต้องมาซื้อของฉันล่ะอะไรเงี้ย คือจริงๆ คนเราบางคนเสพคอนมีคอนเทนต์ไม่พอเสพนะคะ ก็คืออันนี้เราอาจจะเป็นเขียนไว้เลยว่า
เข้าถึงง่ายนะคะ เข้าถึงง่าย เข้าใจง่าย หรือว่าเรามีวิธีการที่แตกต่างในการสอน
อย่างเช่น เราอาจจะแต่งตัวเป็นมาสคอตเพื่อสอนหนังสือนะคะ เราอาจจะไม่ได้ใส่เสื้อยืดหรือว่าใส่อะไรที่มันเป็น formal สอนเนาะ อันนี้ก็อาจจะเป็น unique ของเราได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีการสอนที่เข้าใจง่าย หรือว่ามีวิธีการที่เข้าใจง่ายนะคะอันนี้เหมือนกัน อันนี้จะคล้ายๆกันเนาะ มีวิธีการ
ที่เข้าใจง่าย อาจจะเป็นแบบฝึกหัดที่ไม่เหมือนใคร
ทุกคนคืออันนี้อาจจะต้อง hack เนาะว่า เอ๊ะทำไมถึงแบบไม่ใช่เราราคาถูก ทุกคนจะเห็นว่าคอร์สของเราเนี่ยจะราคาถูกมากๆนะคะ เพราะว่าเราตั้งใจที่จะให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายจริงๆเนาะอย่างเอเจนซี่ทำไมต้องเป็นของเราเนาะ เราก็มี
มีแพลตฟอร์มที่ช่วยในการ track งานนะคะ มีวิธีการนำเสนอที่แปลกใหม่ นำเสนอที่แปลกใหม่ ไม่เทงาน หรือจ้างเท่าไหร่ จ่ายเท่านั้นก็คือแบบ
ไม่คิดเป็นแบบแพ็กเกจใหญ่นะคะ ลูกค้าสามารถหยิบมาได้เลยว่าจะทำอะไรบ้างอะไรแบบนี้เนาะ อันนี้ก็อาจจะเป็นจุดเด่นของเรานะคะพอเราได้เสร็จปุ๊บว่า เอ๊ะทำไมจะต้องลูกค้าจะต้องเลือกเราหรือว่า audience จะต้องเลือกดูเราเนี่ย ถัดมานะคะก็อ่ะนี่แหละสิ่งที่จะทำนะคะ เราก็เลยเลือกมาแบบนี้นะคะ ว่าเราเนี่ยจะทำเป็น Content Creator เนาะ Content Creator นะคะ ก็คือมีทำช่อง YouTube แล้วก็มีทำคอร์สออนไลน์แบบนี้นะคะ อันนี้แหละคือสิ่งที่เราจะทำเนาะ มันคืออันนี้เลยนะคะ จากนั้นเนาะเราก็ดูว่าเราจะต้องถัด step ถัดมาเนี่ยทำอะไร ก็คือ step ถัดมาจะต้องเปิด
เปิดช่องโซเชียลมีเดีย Media นะคะ แล้วก็ เตรียมเนื้อหา เตรียมเนื้อหา
นี่แหละค่ะทุกคน อันนี้คือสิ่งที่เราจะทำนะคะ อันนี้เลย ก็คือเราจะเป็น content creator นะคะ ก็มันจะเป็นคล้ายๆกับเอาไอเดียที่ 1 กับไอเดียที่2เนี่ยมารวมกันนะคะ เพราะว่าเราคิดแล้วว่าการทำเอเจนซี่เนี่ยมันยากมากสำหรับเราเนาะ เพราะว่าเราจะต้องมีการจ้างคน ต้องรับผิดชอบคน แล้วยังจะต้องคุยกับลูกค้าอีก แต่ว่าถ้าเราทำเป็น YouTube หรือว่าสอนหนังสือเนี่ย เราก็คุยกับแค่ audience ของเรานะคะ แบบเนี่ยเราคุยกันแบบนี้เนาะ ก็อาจจะแบบไม่ได้ปวดหัวมากขึ้น หรือว่าถ้าเราทำคลิปไม่ไหว ตัดต่อคลิปไม่ไหวเนี่ย เราก็สามารถไปจ้าง outsource ในการตัดต่อคลิปได้นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะทำนะคะ พอเราได้ไอเดียเสร็จปุ๊บ นี่ก็คือเสร็จขั้นตอนทุกอย่างที่เราทำแล้วนะคะ ก็จะไม่มีอะไรต่อแล้วเนาะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราทำ ถ้าเกิดใครอยากทราบขั้นตอนต่อไปที่จะทำก็สามารถไปลงเรียนคอร์สสอนสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ หรือว่าคอร์สสร้างคอนเทนต์นะคะ หรือว่าเป็น content creation เนาะ ก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้นะคะ ถ้าเราไม่เริ่มวันนี้ก็ไม่รู้ว่าเราจะเริ่มตอนไหนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยจมปลักอยู่กับความคิดซ้ำไปซ้ำมานะคะ แน่นอนว่าการทำแบบนี้มันไม่ได้การันตีว่าเราจะทำสำเร็จไหมนะคะ แต่แน่นอนว่าเราลองทำแล้วนะคะ ต่อให้มันไม่สำเร็จเราจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นไม่เริ่มตอนนี้ก็ไม่รู้จะเริ่มตอนไหนแล้วค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับฉันควรจะเริ่มทำอะไรดีเนาะวันนี้เรามา brainstorm กันกับตัวเองนี่แหละ brainstorm ว่าเราชอบอะไร เราเก่งอะไร แล้วเรามีไอเดียธุรกิจอะไรกันมันออกมานะคะ ขอบอกไว้ว่าการทำแบบนี้มันเป็นแค่เพียง step แรกก้าวแรกเท่านั้นเนาะ มันยังไม่ได้บ่งบอกว่าเราจะทำอะไรสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะจริงๆแล้วอันนี้ก็เป็นเพียงหนึ่งไอเดียที่เราทำขึ้นในกรณีที่เราเนี่ยไม่รู้จะเริ่มต้นทำอะไร ก็คือปล่อยให้เวลาทิ้งไป แทนที่เราจะปล่อยเวลาทิ้งไปเนี่ย เราเอาเวลามาลองทำสิ่งนี้สิ เราจะได้ไม่ต้องมาตั้งคำถามอีก เวลาแก่ไปว่า เอ๊ะ ทำไมฉันถึงไม่ทำ หรือ อะไรก็แล้วแต่ business อะไรก็แล้วแต่ที่โผล่ขึ้นมาใหม่ๆนะคะ บางทีเราเห็นว่า business นั้นแบบ success เนาะ เราก็คิดว่า เฮ้ย จริงๆแล้วเราก็มีไอเดียแบบนี้เหมือนกันนี่นา แต่แค่เราไม่ได้ทำเฉยๆ อันนี้ก็จะเป็น step แรกนะคะ ที่จะมา push ให้ทุกคนเนี่ยเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างเนาะ รวมถึงว่ามันอาจจะไม่ใช่ destination หรือไม่ใช่จุดหมายปลายทางสุดท้ายของเราก็ได้ อันนี้อาจจะเป็นเพียงเมล็ดพันธุ์เริ่มต้น เพื่อก่อให้เกิดอะไรบางอย่างที่เรากำลังจะทำขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าปล่อยเวลาทิ้งเฉยๆเนาะ เวลามันเดินไปเรื่อยๆ อายุเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โลกหมุนไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าหยุดเดินเนาะ พักได้ไม่เป็นไร เดินไม่ไหวไม่เป็นไร พักก่อนแล้วค่อยกลับมาเดินใหม่นะคะ เราเชื่อว่าการที่เราไม่หยุดเดินเนี่ยมันจะทำให้เราไปได้ไกลยิ่งขึ้นเนาะ ถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และถ้ามีคำถามอะไรตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เนาะคำถามอะไรที่เราตอบได้เราจะตอบทันทีคำถามไหนที่เรายังตอบไม่ได้ เราก็จะไป research ค้นหาแล้วก็มาตอบให้ทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊าย